น้ำเงินหนองเล็งทราย เอฟ ซี
ครับผมมาดูครับการ
ผลการผลจังหวัดพะเยานะครับเสียงปรบมือต้อนรับนักบอลทั้งสองทีม
ชิงชนะเลิศ กูเอกวันนี้ครับรุ่นสิบสองปีครับ
นี่คือบอลคู่ชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปี
หนองเล็งซ้าย เอฟซีพบกับสองลมซ็อกเกอร์สคูลครับ
วันนี้อะไรครับผู้บอลคู่ชิงชนะเลิศนะครับผู้ตัดสินสงวนมันปัญญา ตอนนี้สองลมซ็อกเกอร์สักคู่ มาดูนะครับตอนนี้ออมทัพเป็นผู้รักษาประตูครับกองหน้าในด้านของ กองหน้าเล่นนะครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดนะครับวันนี้จับตามองให้ดี อะไรครับต่างฝ่ายนี้หลังฝ่ายมีดีมีประเด็นครับเก้าเก้านำทางด้านของ ยูโร ดูนะครับว่าใจสั่งมาลุย โอ้โหเกมนี้ ถือว่าสุดยอดนะครับเป็นกำลังใจทุกกำลังใจครับ ดูครับมาด้านของฮีโร่หมายเลขเก้าสิบเก้า
ทำให้ดีที่สุด
รุ่นสิบสองปี
เอา ทำหน้าที่ให้ดีสุดแล้วก็บ่ต้องกลัวมั่นใจ เพราะว่าแต่กี้รุ่นสิบปีเขาทำได้ดีละ แล้วมันยังดีแบบปอ เพราะฉะนั้นสิบสองปี
ทางด้านของหนองเล็งทรายครับวันนี้
ต้องเอาคืน โอเคนะร่วมมือ อ่าออกไปข้างนอกกันครับ ออกออกข้างนอกกัน อ่าหนึ่งสองสาม อ่าสำรองนั่งสำรองนั่งสำรอง
ผมเป็นสำรองใช่ไหมครับ
อ่านั่งสำรองครับ อ่าสำรองด้วย
โอ้ผู้สาวสำน้อยเจ้างามเลิศลอยเนื้อกลอยมีแฟนหรือยัง ห้า ตาน่ารักน่าชัง
มาดูครับ แมตช์รอคอยของหนองเล็งซ้ายครับรุ่นสิบสองปี ชิงชนะเลิศครับสองลมซ็อกเกอร์สคูลซึกสีแดงดำ พบกับหนองเล็งทรายสีน้ำเงิน แมตช์นี้สองลม เอาจริงแน่นอนครับแหม เพราะฉะนั้นหนองเล็งซ้ายก็เต็มที่เหมือนกันครับ
ลอยคนงามอยากที่ตามไปฮอดเพื่อนซ้ำสิได้บอกสิได้บอกสิไปถามจอจอขอจองสิว่าจังไดอายมีใจจริงนั้นความฝันนั้นบ่ห่างให้นางเบิดสุยางหวังสร้างและเป็นนิลี
และบอลคู่ชิงชนะเลิศนะครับบอลคู่นี้ จับตามองให้ดี
วอนบางอ่อนเลยนะ จะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาสุดปรารถนาน้องมาเคียงกายจะไม่รักใครคนไหนอีกเลยจะไม่รักใครคนไหนอีกเลย
ในรอบคัดเลือกนะฮะ หนองเล็งซ้ายก็เป็นอันดับสอง เข้ามาชิงกับอันดับหนึ่งนะฮะแต่ ไม่โอ้โหหลงตำแหน่งแล้ว นีโอลืมโก
ได้ประตูขึ้นนำเลยครับทางด้านของสองลมครับ โอ้โหวันนี้นี่ท่าดีใจครับโอ้โหดีว่ากำลังใจครับ นีโอ โตวาดูโอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ สองลมครับขึ้นนำเลยครับสองลมซ็อกเกอร์สคูลเอาละทางด้านของเกมนี้ต้องดูว่าราชนนท์ครับมีราชานนท์ โอ้โหนะครับเอาละครับขอบคุณมากมายครับสำหรับธนสิทธิ์ครับโอ้วันนี้เกมนี้
หนึ่งศูนย์ครับตอนนี้นำเร็วเลยครับ
เอาละครับต้องดูว่าบอลคู่ชิงนะแล้วนะครับเดี๋ยวอีกหนึ่งคู่ผู้ปกครองเตรียมความพร้อมเลยนะครับปิดท้ายครับสองลม
มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเศร้าลายมาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเศร้าลายมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางโบกรัน
เกมนี้ก็ต้องดูเลยครับว่ามานี่โอไปที่เมนราชานนท์จังหวะนี้โอเดตครับโอเดตครับพยายามจ้อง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  โอเดตทำผลงานเนี่ยขึ้นนำครับว่าด้านของหนึ่งประตูต่อศูนย์โอเดตมาแบบคึกคักเหลือเกิน เอาละครับทางด้านของครูชัยก็ให้ความสนใจทุกภาพทุกช็อตทุกมุมนะครับภาพใน YouTube ติดตามได้ครับผลงานของครูชัยไลท์ Music and Sport G-Folk นะครับ Music and Sport นะครับนี่คือ YouTube ที่ได้รับความนิยมนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆดูครับมาคนดูนี่เข้ามาดูแล้วครับห้าหมื่นกว่าคนแล้วครับตอนนี้เอาละครับต้องดูว่าไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยครับได้รับความสนใจเป็นอย่างนี้ครับระดับประเทศครับ YouTube ยูทูบเบอร์ระดับประเทศดูเอาจังหวะครับหนองเล็งทรายน้ำเงิน มาแล้วครับชิงบอลไปใจสั่งมา เกมนี้ก็ต้องดูเลยครับว่าเวลานาที
เดี๋ยวจะให้ไปเล่นกันข้างนอกนะดูเพื่อนดูเพื่อนให้กำลังใจนั่ง
มีดาวเขาบอกว่าเรายังมีข้าวเหนียว นนทชัยสุรินทร์พรหมงานทางด้านของกอนนารินกอนนารินไหลบอลอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหดูครับชัยคิไปที่โฟกัสครับ ฟ้าประธานน้ำมนต์ฟ้าประธานในหมายเลขสี่ครับน้ำมนต์ฟ้าประธานโอ้ดูครับรณชัยใจสั่งมาครับรณชัยติดเครื่องแล้วครับรณชัยโอ้โหวันนี้นี่ความขยันนี่รณชัย เสนั่นครับรณชัย ผู้ปกครองหญิงนี่หลายๆคนยังคาใจยังไม่หายครับดูครับ สองลมนี่น่าจะดูครับนะความตื่นเต้นเกิดขึ้นครับจะมีการล้างตากันเกิดขึ้นที่สนามสันต้นม่วงนะครับแจ้งให้ทราบครับผู้ปกครองหญิงครับของสองลม โอ้โหดูครับ ไฟเสียจากบ้านนี่ดูครับ โอ้จุดโทษวันนี้ยังมีเกมการแข่งขันนะที่เกิดขึ้น เอาละครับผู้ปกครองหญิงนะครับเรายังมีเจอกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นฟุตบอลคู่ผู้ปกครองชายนะครับ ผู้ปกครองชาย มานาทีเวลานาทีมาเลยครับขยับมาเดินหน้าเดินหน้าท้าพิสูจน์ครับเดินหน้าท้าพิสูจน์ครับเดินหน้าหาความจริงครับเดินหน้าหาความจริงนี่คือความจัดการดู เอาละครับบรรยากาศที่แม่น้องทามครับน้องทาม เจอเจอยังขันเลยครับวันนี้ ดูนะครับว่าเวลาท้าพิสูจน์เป็นรัชชานนท์ น้ำเงินเนี่ยหนองเล็งทรายครับฟุตบอลคู่ชิงนั้นรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีรณชัย เอาละครับต้องดูว่าจังหวะ ไอ คิว ไอ คิว ของหนองเล็งทรายนั้นสวมเสื้อหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เวลานี้ก็ต้องดูเลยครับว่ายกขึ้นมาใจบานรณชัย ดูนะครับด้านหน้าน้อง ดูกันด้านหน้าของนี้โอ เอาละครับจังหวะนะครับเวลานาที มาดูว่าผู้ปกครองของสองลมเตรียมความพร้อมนะครับสองลมเตรียมความพร้อมครับกับทางด้านของ เอส ที เอ็ม นะครับเตรียมความพร้อมครับเตรียมความพร้อม มาดูครับน่าให้กำลังใจกันเยอะๆครับมาให้กำลังใจกันเยอะครับจี้ไปจี้ไปครับจังหวะ เอาละครับ โอ้โหวันนี้นี่เราจะได้เห็นเลยครับว่าโอ้เด็ดนี่วันนี้โชว์ความเด็ดทีเด็ดนี่เห็นเลยครับ ดู รณชัยเสนอนครับรณชัยคุณพ่อคุณแม่มาให้กำลังใจที่ขอบสนามแล้ววันนี้ครับผมดูก่อนนารินนารินทองครับมาที่โฟกัสครับโฟกัสจังหวะนี้ครับโอ้ แม่นเหลือเกินครับโอ้ สรวิทย์กันยานะครับตัวนี้เขาทำได้ครับสองประตูต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้เอาเลยครับวันนี้ก็ต้องดู โอ้กลับกลายเป็นว่ายิงแม่นเหลือเกินครับ
สองศูนย์หนึ่ง
มาทักทายทางด้านของ ลีโอ เอาละครับฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศครับรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปี นาทีนี้ต้องดูวัดใจวัดใจครับเสริมสร้างเสริมใจเหล็กแล้วครับตอนนี้ก็ต้องดูครับ กำลังใจทุกกำลังใจครับมาล้นหลามมาล้นหลามเลยครับ โอ้โหวันนี้วันเวลาพาเพลินเวลาพาทั่วป่าสุดยอดนะครับเกมการแข่งขันนะครับ เริ่มด้วยใจไปด้วยกันนะครับเริ่มด้วยใจไปด้วยกันครับวันนี้ขอบคุณนะของครูชัยครับอภิชัยครับครูอภิชัยขอบคุณโค้ชบอมครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับและทีมงานของโค้ชเก่ง เอช ที เอ็ม และผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับนักกีฬาทุกๆคนกำลังใจครับสร้างสรรค์สร้างเพื่อนสร้างพลังครับฟุตบอลคู่ชิงครับ มิตรภาพนี่เขาบอกว่าสำคัญกว่านะครับ โอ้วันนี้นี่มิตรภาพสำคัญกว่าชัยชนะครับร่วมใจพัฒนาเยาวชนฟุตบอลไทยฟุตบอลจังหวัดพะเยาเอาละครับทางด้านของนีโอ โอ้ครับนาทีนี้ เอาหลวมใจร่วมสร้างสรรค์เลยครับ วันนี้สิบสี่เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านของที่ บ้านสันต้นม่วง เอาเลยครับจังหวะ
เอาละครับตีเสมอมาแล้วครับหนึ่งหนึ่งครับ
เอาเลยครับเบนรัชชานนท์ ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองแล้วครับตอนนี้ไล่มาแล้วครับไล่มาโอ้วันนี้นี่หนองเล็งทรายครับเบนรัชชานนท์
อ่าหนึ่งสอง เอาเสียไปสองครับอืม
รัชนนท์เท้าลาครับเท้าลานะครับไปดูว่าจังหวะครับรณชัยชิงไปโอเดตโอเดตโอเดตลุยลุยลุยต่อไม่รอนะครับรณชัยให้โอเดต
แม่ จำจังสกอร์พิษนะ
เอาละครับประตูจะไปเกิดฝั่งไหนครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านสีแดงนะขึ้นนำอยู่ขณะนี้นะครับทางด้านสองลมซัคเกอร์สคูลเสื้อสีแดงขาวดำเงินสองลม แต่สายยากีเลนดอยครับงานได้ของสองลม กีเลนดอยครับดูว่าสัญลักษณ์จะเป็นกีเลนดอย หนองเลงทรายนี่ก็จะเป็นแม่น้ำที่บอกว่าชื่อเป็นมนต์เสน่ห์ดินแดนหนองเลงทรายครับ มาเลยครับมีนรัชชานนท์เท้าล่าง โอ้ขยันเลยครับมีนรัชชานนท์ เกมนี้ก็มาดูต่อเติมต่อเนื่อง สร้างสรรค์สิ่งดีๆ
สกอร์หนึ่งต่อสองนะฮะยัง พอมีหวังครับสำหรับหนองเลงซ้าย
ดูนะครับทางด้านของสิบเก้าเป็นกังฟู มานี่โอ้ครับขว้างลูกมาเลยครับนี่โอ้ มาจังหวะครับแม่นไม่แม่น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 มาจังหวะนี้ครับตามตัวครับตามตัวครับไปดูจังหวะนี่โอ้ความมันระดับห้าดาวครับชิงรู้มันครับหล่นหน้าชัยสองลมมามีโอกาสเปิดปุ๊บได้ปั๊บนาทีทองมาดูครับ ดูก่อนนารินไปที่โอเดตโอเดตไปที่ก่อนนารินก่อนนารินนารินทองครับก่อนนารินไหลบอลเรียบเรียบดูไม่กังฟูยัดเข้าไปก็นี่ครับไม่ได้ครับ โอ้นี่คือบรรยากาศฟุตบอลคู่ที่สิบสองครับในวันนี้ โอ้โหวันนี้หนองเล็งทรายครับใจสั่งมาลุยใจสั่งมาลุยแบบนี้ครับยกขึ้นมายกขึ้นมาพาเพลินพาตัวมาจังหวะนี้ครับดูขยับแล้วครับขยับเดินหน้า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  ไทยขี้ครับน่าดูว่าไทยขี้นี่วันนี้กองหลังครับไทยขี้ครับมาผ่านยากเหลือเกิน โดยนะทางของไทยขี้ ดูแต่ละลูกดูครับมินมินรัชนนท์มินรัชนนท์อีกครั้งหนึ่งครับไหลบอลมาโอ้ว่าหน้ากันว่าครับ อย่าลืมนะครับว่าฟุตบอลเดี๋ยวคู่ต่อไปเป็นผู้ปกครองชาย สองลมเจอกับ เอ ที เอ็ม นะครับ ดูจังหวะครับจังหวะครับนี่ผู้ปกครองสร้างสรรค์สิ่งดีๆมาลุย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 ต่อครับนะดูกันนารินรอลินนารินทอง วันนี้โอ้โหเราเริ่มด้วยใจไปด้วยกันนะครับ สื่อสร้างสรรค์กันตรงนี้ครับ บทบาทหน้าที่ ทิ้งหน้าที่นี้ความฉลาดประมาทความชั่วอย่ากลัวความจริงครับความจริง นี่ก็ดูว่าจังหวะ โอกาส ฝาพิสูจน์เลยครับพิสูจน์ฟอร์ม สองประตูต่อหนึ่งครับทางด้านของสองลมรณชัยในเดินกลางครับเริ่มจะดักได้ครับทางด้านของ หนองเลงซ้ายรณชัยหนองลมแต่หนีแต่หนีไขว้ลูกครับแต่หนีครับสายดันเราไปครับโอ้จังหวะนี้มาดูครับ ไทยขี้ครับเกือบจะเข้าไปซ้ำครับ เอาละครับถือว่าส่งผลงานเลยทำผลงานได้ดีครับรณชัยรณชัย โอ้โหรณชัยครับทุกภาพทุกช็อตครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับสนามหนองเลงทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา สีแดงดำนั้นทางด้านของสองลมครับ โอ้โหกรณนรินทร์นรินทร์พงศ์ครับ แดง ผู้ตัดสินบอลคู่นี้ครับ อยู่ในช่วงของครึ่งแรกครับบรรยากาศฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศรุ่นสิบสองปี นาที ดูครับกรนรินทร์ ยังไม่ได้ครับกรนรินทร์ เอาละครับเดี๋ยวเราจะนำทุกท่านเข้าสู่เกมคู่ปิดท้ายนะครับคู่ปิดท้ายครับคู่ปกครองครับ สองลม นาทีต่อนาทีนาทีต่อนาที นาทีต่อนาที เวลามาท้าพิสูจน์เลยครับท้าพิสูจน์ฟอร์มนะครับแม่นไม่แม่นแม่นไม่แม่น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 ครับ ทีมไหนจะเอาตัวรอดได้ดีครับ ต้องดูนะครับทางของโฟกัสครับโฟกัสสองลมโฟกัสสองลมไป ใจสั่งมาโอเด็ดลุยได้ไปได้ครับต้องดูว่า กองหน้าอย่างโอเด็ดหมายเลขสิบสี่ อ่าดูครับออมซับครับ ออมซับวันนี้เสียไปหนึ่งประตู มาแล้วครับ มาหลู่ใส่ขีดยาวมาที่โอเด็ดครับโอเด็ดโอ มาสามีครั้งหนึ่งแล้วครับ
สามหนึ่งนะ
สามประตูต่อหนึ่งอยู่ได้ครับโอเด็ดครับเอาจนได้ครับ โอ้เอาเลยครับหนีห่างไปเป็นสามประตูต่อหนึ่ง เกมนี้นี่
เอาไหมเอาไหม
โอ้โหไล่มาไล่บี้มาตลอดนะ คิดว่าเสมอแต่ว่าต้องชมเลยนะโอเด็ดครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ หลังฝนฟ้าจะงามหลังความพยายามจะเห็นความสำเร็จนี่โอเน็ตทำได้ครับ เอาเลยครับโอเน็ต ตอนนี้เวลาที่บอกว่าท้าพิสุทธิ์ ใจสั่งมาลุยใจสั่งมาลุยลุยแหลกลุยแหลกครับ นะนาทีนักนักล่านักล่าฝันแล้วครับนักล่าฝันแล้วครับทางด้าน โอ้โหเวลานี่เป็นการท้าพิสูจน์ครับท้าพิสูจน์ครับก่อนนารินมาของบอลแล้วครับก่อนลิงของบอลครับ เราเก็บสะสมสะสมแต้มไปเรื่อยครับทุกสนามนะครับเรามีการบันทึกนะครับ ดูว่า ดูว่า ดูว่าใครจะเป็นแชมป์ทั้งสี่สนามนี่ต้องลุ้นต้องดู เอาละครับสองลมนี่ก็ถือว่าเป็นแชมป์ในมีสามสามคะแนนนะครับ ไปเรื่อยๆ โอ้มาดูว่าลุยมาก่อนดาริน ในรุ่นนี้เป็นสนามที่สองนะครับสนามที่สองครับบอลลีก มาดู มาเจอกันแบบนี้ครับพัฒนาไปเรื่อยๆครับไปไปเรื่อยๆ มาก่อนนาริน ก่อนนารินเข้ามา ใจสั่นสร้างสั่นสร้างเลย โอ้โหดู โฟกัสอีกนี่ครับความแม่นเขานี่ผมดูครับแต่ละครั้งนี่ทำได้น่ากลัว วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ปกครองนะครับ
ต่อสามหนึ่งนะ
สร้างความสุขสร้างความสดใส หลายคนบอกว่าประทับใจเหลือเกิน เราจะมีนัดกันอีกครั้งหนึ่งที่โรงเรียนบ้านสันต้นม่วงนะครับ ดูนะครับว่า เอพี่บอกไว้เลยว่าสันต้นม่วง ตำบลห้วยเจริญราษฎร์นะครับอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา สิบสี่กรกฎาคมนะครับที่จะถึง เอาละครับไปเรื่อยๆบรรยากาศต่อเติมต่อเนื่องต่อเติมต่อเนื่องฟ้าสดใสหรือไม่ครับก่อนนาริน